ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรมญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมกลับมากับพวกเราทั้งหลายดังนี้ ต่อไปข้อธรรมที่ 211 ในโลกใบนี้ช่างกว้างใหญ่ มีผู้คนมากมาย เราไม่อาจทำสิ่งใดถูกใจทุกคนเป็นแน่แท้ แต่เราก็สามารถเลือกทำแต่สิ่งที่ดีที่ถูกต้อง ไม่ทำให้ตนเป็นทุกข์ ในที่สุดเราก็จะเป็นผู้ที่พ้นจากโลกใบนี้ไปเอง การทำตามใจผู้อื่นเป็นเรื่องยาก แม้การทำตามใจตนก็ยังยากอยู่ จงทำตามความดีและถูกต้องเถิด จะดีที่สุด เพราะความถูกต้อง เป็นสิ่งที่อยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง หากใครทำตามความถูกต้องได้ ย่อมสามารถอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างได้เช่นเดียวกัน ลูกทั้งหลายเอ๋ย บนโลกใบนี้ มีหลายสิ่งหลายอย่าง เหมือนกันก็มี เหมือน แต่ซ่อนความไม่เหมือนก็มี มีสิ่งแตกต่าง ความคิด ความรู้ ความเข้าใจ ความปรารถนา ความไม่ปรารถนา สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น เยอะแยะมากมาย บางครั้งเราคงจะทำให้ถูกใจทุกคนนั้นไม่ได้ เราอาจจะทำถูกใจกลุ่มหนึ่ง แต่ก็คงไม่ถูกใจอีกกลุ่มหนึ่ง ฉะนั้นเรา อย่าไปสนใจเลยลูกเอ๋ย สนใจผู้อื่น ให้ความสำคัญแก่เขา ให้อำนาจแก่เขา ให้มีอำนาจในชีวิตเรา อาจจะสั่งให้เราหยุดทำ อาจจะสั่งให้เราทำต่อไป สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น อย่าไปให้ความสำคัญ แก่สิ่งภายนอก แก่ผู้อื่นเลยลูกเอ๋ย เพราะคนที่ยังไม่พ้นทุกข์ เพราะคนที่ยังเวียนวนอยู่ เขาก็ยังเป็นผู้หลงอยู่ เช่นเดียวกัน การที่เราจะทำให้ถูกใจทุกคนนั้น เป็นไปไม่ได้เลย แต่สิ่งที่เราสามารถเลือกและกระทำเองได้ก็คือ ทำตามความดี ความถูกต้อง แม้แต่ตัวเราเอง แม้แต่ใจของเรา ความคิดของเรา เรายังไม่สามารถที่จะสั่งให้มันเป็นไปตามนั้น ตามนี้ได้ เราบอกว่าให้หยุดคิด มันก็ยังไม่หยุดคิด บอกให้หยุดทำในสิ่งนี้ บางทีก็ยังหยุดมันไม่ได้ ฉะนั้นเราเลือกที่จะทำดี ความดีอยู่ตรงไหน สิ่งที่ดีมีอะไรบ้าง เราเลือกที่จะทำตามความดี ดีที่สุด ไม่ต้องทำตามใจฉัน ไม่ต้องทำตามใจใคร แต่เราเลือกที่จะทำตามความดี ความถูกต้อง ถึงแม้บางครั้งอาจจะขัดกับสิ่งที่ผู้อื่นนั้น เข้าใจ ขัดกับสิ่งที่เขาถูกใจชอบใจ ก็ไม่เป็นไร ถ้ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องดีแล้ว ถึงแม้บางทีอาจจะขัดกับสิ่งที่ตนเองชอบ ตนเองถูกใจชอบใจ แต่ก็ไม่เป็นไร หากว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรานั้น ทำตามความถูกต้อง เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว เพราะในที่สุด ความถูกต้อง ที่เราทำตามนั้น ก็จะหนุนนำค้ำชู จิตของเรา ให้สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าเรา จะอยู่สูง เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง ความดี ความถูกต้อง ก็จะนำพาเรา ออกไปจาก ความทุกข์ทั้งหลายเหล่านั้น ออกไปจาก ความถูกใจ ความไม่ถูกใจ ความ ต้องการ ปรารถนา ความอยาก สิ่งวุ่นวายต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น จิตของเรา ออกไปจาก การเวียนวน เวียนว่ายตายเกิด ออกไปจาก โลกใบนี้ เมื่อเราออกไปจากโลกใบนี้แล้ว เรา ก็ไม่ต้องไปเจอ กับสภาวธรรม สภาพ ที่เป็นอยู่อีก คือถูกใจคนนั้นบ้าง ไม่ถูกใจคนนี้บ้าง ถูกใจเขา แต่ไม่ถูกใจเรา ถูกใจเรา แต่ไม่ถูกใจเขา ปัญหาเหล่านั้น เราก็ไม่ต้องไปเจอกับมันอีกแล้ว เพราะว่าเรา พ้นจาก โลกใบนั้นแล้ว ลูกทั้งหลาย อย่าสนใจผู้อื่น อย่าสนใจโลก อย่าสนใจ กิเลสตัณหา สิ่งที่ตนนั้นมีอยู่เป็นอยู่ อย่าสนใจ สิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มีแต่ หลอกให้เรา ทุกข์อยู่ หลอกให้เรา จมอยู่ วนอยู่ ออกจาก วัฏสงสารนั้น ไม่ได้สักที จงเชื่อ เชื่อความดี เชื่อการทำดี และเดินตาม ความดี การทำดีนั้นเถิด จะเป็น หนทาง แห่งการ ออกไปจากที่ที่วุ่นวายนั้น ลูกทั้งหลาย เขาจะวุ่นวาย ก็ปล่อยให้เขาวุ่นวายไปเถิด เขาจะไม่ถูกใจ ก็ปล่อยให้เขาไม่ถูกใจไปเถิด เขานั้น หมายถึงทั้งผู้อื่น และกิเลส ตัณหา มารที่อยู่ในตัวเอง ทุกอย่าง ที่กำลัง ที่พยายาม จะฉุดดึงจิต ไม่ให้พ้น ไม่ให้ไปสู่ ทางพ้นทุกข์ ไม่ต้องไปสนใจเขา เรา มุ่งหน้า ทำแต่สิ่งที่ดีก็พอแล้วลูกนั้น ก็จะชนะกับ ทุกสิ่ง ชนะกับทุกอย่าง บนโลกนี้ ไม่มีอะไร ไม่มีสิ่งใด จะเหนือเกินกว่า ความดี การทำความดีอีกแล้ว ความดี คือความถูกต้อง ความถูกต้อง เป็นสิ่งที่ อยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง ฉะนั้นถ้าใคร ที่ยังทำตามใจผู้อื่นอยู่ สนใจผู้อื่นอยู่ ให้อำนาจ ชี้สั่ง แก่ผู้อื่น ไปให้คุณค่า กับผู้อื่น คนผู้นั้น ก็ยังคง ไปไม่ถึง ในจุดที่สูงที่สุด ไม่สามารถ อยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างได้ บุคคลใด ที่ เอาตนเป็นใหญ่ ไม่สนใจใคร ทำตามใจฉัน ทำในสิ่งที่ฉัน อยากทำอยากมีอยากเป็นอยากได้ทั้งหลาย บุคคลผู้นั้น ก็ไม่สามารถ อยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างได้ เพราะยังหลงทางอยู่ แต่ถ้าใคร ที่สามารถ ทำตามความดี ความถูกต้องได้ โดยไม่สนใจ สิ่งใดๆทั้งนั้น ฉันมุ่งหน้า ทำแต่ความดี บุคคลผู้นั้น เขา จึงจะสามารถอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างได้ ลูกทั้งหลายเอ่ย การที่เรา จะอยู่เหนือ ผู้อื่น อยู่เหนือ ทุกอย่าง เรา ต้องเป็นผู้ที่ ทำดีแล้ว ทำถูกต้องแล้ว และไม่ยึด ไม่ถือในความดีนั้น ไม่มีเขา ไม่มีเรา ไม่มี ถูกใจเขา ถูกใจเรา มีแต่ความถูกต้อง มีแต่ความดี ทำตาม ความถูกต้องนั้น ไปเรื่อยๆ ทีนี้เรา ก็จะสลาย สิ่งที่ มัวแต่ ไปสนใจผู้อื่น สนใจว่าคนนั้น จะชมไหม คนนี้จะว่าไหม มัวแต่ สนใจเหล่านั้น สิ่งเหล่านั้นก็จะทำให้เรา มองข้ามมันไป ทีนี้เรา ก็ไม่สนใจผู้อื่น เราฝึกไปเรื่อยๆ เราก็จะ มองข้าม ไอ้สิ่งที่สนใจในตัวเองตัวตน ที่มีอยู่ที่เป็นอยู่ ถ้าทำอย่างนั้นไป ฉันจะเป็นอย่างนี้ไหม จะเป็นอย่างนั้นไหม ต้องทำอย่างนั้นเพื่อให้ฉันได้สิ่งนี้สิ่งนั้น มองไปในทางโลก มองไปในการยึดติดยึดถือในความดี ทีนี้ เราก็จะมองข้ามสิ่งนี้ไป ไม่มีของเรา ไม่มีตัวเรา ไม่มีเขา มีของเขา ตัวเขา มี แค่ความถูกต้องเท่านั้น สิ่งใด คือสิ่งที่ถูกต้อง ดีแล้ว ดีที่สุด คือความดี ที่ไม่ไปสร้างเหตุ นอกกรอบ ของศีล ตั้งแต่ศีลห้าขึ้นไป บุคคลใด ที่รักษาศีลห้าได้ ก็ถือว่า ไม่ได้เบียดเบียนต่อผู้อื่น ทีนี้ พอรักษาศีลห้า ไม่เบียดเบียนผู้อื่นแล้ว ก็ต้องมาดู ตนเอง อย่าเบียดเบียนตนเองด้วย การ ที่ ปล่อยให้จิตของตนนั้น ลุ่มหลง ในการรักษาศีลห้านั้น หากว่าเรา ไปตั้งไว้แต่ข้างนอก คือฉันรักษาศีลห้าแล้ว ฉันดีแล้ว ต้องมาพิจารณาตนเอง ลบความดีแล้ว ลบการรักษาศีลแล้ว ลบสิ่งที่ดี ที่เรามีอยู่นั้นด้วย จะได้ไม่เบียดเบียนตนเอง โดยการปล่อยให้ตน หลงอยู่ใน ทางที่ดี สิ่งที่ดี หลงดีก็ไม่ได้ ฉะนั้นการที่เรา ทำทุกสิ่งทุกอย่าง เราทำให้มันดี ถูกต้อง ตามหลัก หลักความดีก็คือ ทำดี ตามศีล ดีแล้วอย่ายึดอย่าถือ ปล่อยวาง ปล่อยให้ว่างๆสลายความดีนั้นไปให้หมด แล้วลูกนั้น จะได้พ้น จากโลกใบนี้ อย่างแท้จริง แล้วลูกนั้น จะเป็นผู้ที่อยู่เหนือ ทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างแท้จริง ลูกทั้งหลายเอ่ย บางคน ทำชั่ว ผิดพลาดไป แก้ใหม่ เริ่มทำดี ทำดีสั่งสมบุญบารมี มาเยอะแยะมากมาย ทีนี้ ก็มายึดดีถือดี ยึดว่าตนสูงสุดแล้ว เหนือสุดแล้ว แบ่งจิตแบ่งชั้นวรรณะกับผู้อื่น บุคคล ที่ยังมีตัวตนอยู่ ถึงแม้จะสูงแค่ไหน ข้างบน ที่เหนือกว่าตน ก็ยังมี ที่สูงกว่า เพราะเขา คือความว่างเปล่า เขาคือสิ่งที่สลายแล้ว คือสิ่งที่ไม่มีตัวตน สิ่งที่ตน คิดนั้นเป็นสิ่งที่คิดเอง เพราะความเป็นจริง มีสิ่งที่สูงกว่า คือผู้ที่ไร้ตัวตน ฉะนั้นจงสลาย สลายสิ่งที่มีที่เป็นด้วย ไม่ลุ่มหลง อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่สนใจ ทั้งบุคคลภายนอกและตนเอง สลายความเป็นตัวตนนั้นไป เพื่อลูกนั้น จะได้ อยู่เหนือ สรรพสิ่งได้ อย่างแท้จริง สาธุ